ชุดสายฉีดชำระโยนลงไปจากชั้น 4 ตกลงไปแล้วจะแตกไหม 1 2 3เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อกี้นี้หัวที่ตกลงมาตกมาแล้วจะเป็นยังไง ก้านกดยังปกตินะคะ จะมีตรงรอยถลอกที่กระแทกลงมาตรงนี้ อันนี้ยังไม่เห็นรอยร้าวหรืออะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปลอง test น้ำกันดูค่ะ เราลองมา test น้ำกันดูนะคะ โอเคค่ะ ไม่มีน้ำรั่วไม่มีน้ำซึมตรงนี้นะคะ ก้านกดทำงานปกติค่ะ ข้อต่อก็ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยแตกนะคะ DENA ตั้งใจผลิตสินค้าที่มีคุณภาพกล้าการันตีคุณภาพโดยการเปิดโมฝังโลโก้ของเราลงไปในเนื้อโลหะทุกรายการ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าลูกค้าได้รับของที่มีคุณภาพมีคนรับประกันแน่นอนค่ะ ที่หัวชำระนะคะ เราจะปั๊มโลโก้อยู่ที่มุมนี้ ข้อต่อเราจะปั๊มโลโก้อยู่ที่ปลอกสแตนเลสค่ะ